สวัสดีเจ้า วันนี้เจ้าก็เอาอันเป็นฟ้อนเนาะเจ้า ฟ้อนฮับผ้าป่านะเจ้า ผ้าป่าที่บ้านต่างจังหวัดเนาะเจ้า อ่า ขบวนไหนพร้อมก็จะเข้าก่อนเลยนะเจ้าเนาะ อ่า เป็นขบวนขบวนนะเจ้า เป็นหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านก็จะเป็นขบวนหนึ่งนะเจ้า แม่บ้านนะเจ้า นะ รวมไม้รวมมือกันเจ้า สามัคคีกัน ฟ้อนฮับผ้าป่า งานผ้าป่าเนาะเจ้า วันนี้วันที่เก้านะเจ้า วันที่เก้าเมษาเนาะ เดี๋ยววันที่สิบสองก็จะมีแหมครั้งหนึ่งนะเจ้า วันที่สิบสองก็จะมีแหมครั้งหนึ่งเนาะ แหมหมู่บ้านหนึ่งนะเจ้า แต่ละหมู่บ้านก็ทำ เอ่อ วันนี้ก็ไปหมู่บ้านนี่ อ่า สงกรานต์เนาะเจ้า มันก็จะมีงานหลายหมู่บ้านนะเจ้า แบบนี้เนาะเจ้า อันนี้เจ้าก็ปิดเสียงเนาะ เพราะว่ามันจะผิด เอ่อ ติดลิขสิทธิ์ของเปิ้นเนาะเจ้า อันนี้จะเป็นขบวนที่สองที่สามแล้วเนาะเจ้า ขบวนไหนพร้อมก็ฟ้อนไปก่อนเลย เจ้า ขอบคุณนะเจ้าที่เข้ามารับชมขบวนแห่เนาะเจ้า ของแม่บ้านบ้านดอนแต้นนะเจ้า ของแม่บ้านบ้านดอนแต้นเนาะเจ้า ก็สวยงามกันทุกคนเนาะเจ้า แต่งตัวก็สวยนะเจ้า แต่งตัวก็สวยงาม ฟ้อนก็สวยงามเจ้า ฟ้อนไปถึงตีหน้าวัดเลยเนาะเจ้า เข้าไปหน้าวัดเลยนะเจ้า ขบวนแห่แม่บ้านบ้านดอนแท่นนะเจ้า สวยงามเนาะเจ้า รวมไม้รวมมือสามัคคีกันนะเจ้า อันคนเฒ่าคนแก่เปิ้นก็เอาข้าวตอกดอกไม้นะเจ้ามาโพยกับเตียนสาวฟ้อนเนาะเจ้า มาโพยกับตีสาวฟ้อนนะเจ้า ข้าวตอกดอกไม้จ้ะ ต้อนรับ ต้อนรับสาวฟ้อนนะเจ้าเนาะ เนี่ยคนเฒ่าคนแก่เป็นยืนอยู่ตั้งข้างนี่เนาะเจ้า โพยดอกไม้ โพยข้าวตอกดอกไม้เนาะเปิ้นว่านะเจ้า อันนี้แม่บ้าน อ่า บ้านดอนแต้นชุดเดียวเนาะเจ้า